สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Blaze of Honour Review ช่องที่นำเสนอข้อมูลรีวิวรถยนต์ สเปคและฟีเจอร์ล่าสุดอย่างละเอียด เพื่อให้คุณได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนก่อนการตัดสินใจซื้อ หรือเพียงแค่ติดตามความน่าสนใจของรถยนต์รุ่นใหม่ๆ วันนี้เรามีโอกาสมานำเสนอรถยนต์ซุปเปอร์คาร์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Lamborghini ปี 2026 กับรุ่น Fenomeno ที่กำลังสร้างความตื่นเต้นในวงการรถยนต์ด้วยดีไซน์สุดล้ำและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า Lamborghini Fenomeno 2026 มาพร้อมดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและมีความดุดันตามเอกลักษณ์ของ Lamborghini เส้นสายตัวรถถูกออกแบบเพื่อให้เหมาะกับอากาศพลศาสตร์สูงสุดทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ชุดไฟหน้าเลดแบบใหม่ถูกติดตั้งเพื่อเพิ่มความทันสมัยและมองเห็นชัดเจนในทุกสภาพแสง ส่วนด้านท้ายรถมีการปรับปรุงสปอยเลอร์และดิฟฟิวเซอร์เพื่อช่วยเพิ่มแรงกดลงถนนทำให้การขับขี่ในความเร็วสูงมีเสถียรภาพมากขึ้น ภายในรถถูกออกแบบอย่างหรูหราพร้อมกับความสะดวกสบายในการขับขี่ ภายในตกแต่งด้วยวัสดุหนังคุณภาพสูง คาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมแผงหน้าปัดดิจิทัลแบบใหม่ให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็ว รอบเครื่องยนต์อุณหภูมิและระบบนำทางระบบอินโฟเทนเมนต์รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทำให้ผู้ขับสามารถควบคุมสื่อและการสื่อสารได้ง่ายเพียงปลายนิ้ว ด้านสมรรถนะ Lamborghini Fenomeno 2026 ใช้เครื่องยนต์ V12 ขนาดใหญ่ที่ให้กำลังสูงสุดถึง 900 แรงม้า อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ใช้เวลาเพียง 2.5 วินาที และความเร็วสูงสุดมากกว่า 350 กิโลเมตร ชั่วโมง ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ Dual Clutch 7 Speed ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ทำได้รวดเร็วและนุ่มนวล ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และระบบควบคุมการทรงตัวช่วยให้ผู้ขับสามารถควบคุมรถได้แม้ในความเร็วสูงสุด นอกจากสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมแล้ว Fenomeno ยังมาพร้อมฟีเจอร์ด้านเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ระบบช่วยขับขั้นสูง ADAS มีระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบตรวจจับจุดบอด และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเครื่องเสียงชั้นนำระดับโลกทำให้ทุกการขับขี่เต็มไปด้วยความเพลิดเพลินและสมจริง อีกทั้งยังมีระบบปรับช่วงล่างอัตโนมัติที่สามารถปรับความแข็งหรืออ่อนของโช้คตามสภาพถนน การออกแบบล้อและยางของ Fenomeno 2026 มีความพิเศษล้อขนาด 21 นิ้วพร้อมยางสมรรถนะสูงทำให้สามารถยึดเกาะถนนได้ดีในทุกสภาพถนน นอกจากนี้ยังมีระบบระบายความร้อนเบรกที่ปรับปรุงให้ดีขึ้น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเบรกแม้ในสนามแข่งหรือการขับขี่ระยะทางยาว สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความเป็นส่วนตัว Lamborghini Fenomeno 2026 มีฟีเจอร์ปรับแต่งภายในหลากหลายแบบ ตั้งแต่สีเบาะสีตะเข็บและวัสดุตกแต่งคอนโซลรวมถึงระบบแสงภายใน Ambient Light ที่สามารถปรับได้ตามอารมณ์ของผู้ขับ สิ่งนี้ทำให้ทุกการขับขี่ไม่เพียงแต่เร็วและทรงพลัง แต่ยังให้ความรู้สึกพรีเมียมและเป็นเอกลักษณ์ ในด้านความปลอดภัย Fenomeno ให้ความสำคัญกับระบบถุงลมนิรภัยรอบคัน รวมถึงโครงสร้างตัวถังที่ทำจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อปกป้องผู้ขับและผู้โดยสาร การทดสอบการชนและมาตรฐาน